ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับผมช่องกิติพงษ์ Channel นะครับมื้อนี้สิพามาพี่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งการเฮ็ดบั้งไฟหกหุนน้อยเฮ็ดมือนะครับตำมือนะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้รับเกียรติเชิญพี่ท็อปนะครับมา
ครับผม
สอนเฮ็ดบั้งไฟหกหุนให้นะครับผม
ครับบั้งไฟน้อยครับพี่น้องครับ ตามอีสานบ้านเฮาครับนี่แหละครับสูตรดั้งเดิมโบราณครับ
ครับผม
ค้อนตอกมือเอาครับพี่น้องเมียครับพี่น้องแต่กับม่วนครับ
ครับ ครับอันนี้สูตรสูตรนี้เป็นสูตรที่พี่ท็อปคิดเองนะครับผมตอนนี้
อีสานบ้านเฮา แม่นครับ
มาถ่ายทอดสูตรให้ผมนะครับผมเฮ็ดบั้งไฟหกหุน
ครับ
มื้อนี้สิไปเฮ็ดเอาไปจุด บูชาเพื่อขอฝนจากพญาแถนนะครับมื้อนี้เชิญติดตามรับชมเลยนะครับผม ครับโอเคครับนี่คือบั้งไฟที่เราได้เสร็จเมื่อกี้นะครับผมตอนนี้ช่างท็อปนะครับกำลังสีล้างหูบั้งไฟนะครับ เพื่อที่ทำการจุดนะครับ ต่อไปหลังจากที่เราได้เสร็จเรียบร้อยครับเราสิไปจุดที่ฐานครับเชิญติดตามมาได้ครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้เราก็ได้มาถึงฐานบั้งไฟที่เราได้จัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับช่างท็อป
ครับผม
สิเป็นคนต่อสายไฟนะครับ
ต่อสายซอสครับพี่น้องครับ
แม่นครับผมพี่น้องเสียบ่ครับว่าผมนะครับเกิดมาบ่เคยเฮ็ดบั้งไฟจักเทื่อครับ มามื้อนี้ครับผมผมสิเฮ็ดบั้งไฟนะครับ จุดเพื่อบูชาพญาแถนนะครับ พี่น้องช่างท็อปนะครับจะเป็นผู้ติดตั้งบั้งไฟ
ครับผม ครับ
บั้งไฟนี่เฮ็ดจังไดนะครับช่างท็อป
ก็มัดหางนี่ก็มัดใส่ห่านให้มันขึ้นซ่าๆเนาะพี่น้องเนาะคันขึ้นเร็วโพดมันสิเสียหลักครับพี่น้อง
แม่นครับพี่น้อง
การจุดบั้งไฟแต่ละบั้งนี่เฮ็ดมาอย่างพิถีพิถันเนาะพี่น้องคันเฮาสิจูดทิ่มขึ้นไปเสียทิ่มซื่อๆก็ ไปไวโพดเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องมีการแต่งไม้แต่งตัวคืออย่างผู้ผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะสิไปออกเที่ยวนี่ต้องงามไว้ก่อนเด้พี่น้องนะครับบั้งไฟคือกันครับก่อนสิจุดครับพี่น้องต้องเฮ็ดให้หล่อๆงามๆไว้ก่อนเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
ใส่ห่านงามๆอันนี้เขาเอิ้นบั้งไฟหกหุนครับ
บั้งไฟนี่จักนิ้วนี่ครับช่างท็อปครับ บั้งไฟหกหุนครับผม
แม่นครับบั้งไฟหกหุนน้อยครับ ตอกมือพี่น้องครับเนี่ยครับตอกมือแบบฉบับอีสานบ้านเฮาเลยครับ
ครับผม
ค้อนปอนตอกเอาพี่น้องตั้มตั้มครับ
นี่ครับเป็นเป็นต้นตำรับของอีสานเฮ็ด
แม่นครับ
มือโดยเฉพาะเด้ครับผม
ครับผม
อันนี้เขาเอามาจุดน้ำกันครับพี่น้อง สามบั้งนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นบั้งของผมนะครับบัก หลังไล่นะครับผมอันนี้สิเป็นบั้งของ ช่างท็อปนะครับเมื่อนี้เขามาจุดโดยไม่ได้จับเวลานะครับ
แม่นครับ
เป็นการจุดขอฟ้าขอฝนจากพญาแถนนะครับผม ชาวอีสานพากันเชื่อว่านะครับ การเที่ยวจุดบั้งไฟนะครับ จะเป็นการขอฝนจากพญาแถนนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟนี่ครับจะจัดขึ้นทุกๆ ปีประมาณเดือนห้าเดือนหกนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟนะครับ
แม่นครับ ครับ
ช่วงนี้ก็ติดช่วงโควิดครับเลยบ่ได้จัดนะครับผม
ปิดเนาะ แต่ก็จุดเล่นขอฝนคือเก่าแหล้วครับพี่น้อง
แม่นครับผมจุดตามประเพณีเฮาอีสานเฮาครับผม
ครับ บ่ละบ่ถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับบ่ถิ่มบ่ปาประเพณีอีสานเฮาบ้านเฮานะครับผมเฮาก็สิอนุรักษ์ไว้นะครับ พี่น้อง ครับต่อไปเฮาก็จัดเตรียมบั้งไฟนะครับขืนหาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไป
รอดูการจุดนะครับพี่น้องเนาะต่อไปเนาะ
แม่นครับผม
เอาถ้าเบิ่งตอนจุดเนาะ
เชิญติดตามได้เลยครับ ต่อไปสิเป็นการจุดบั้งไฟนะครับ พี่น้องคิดว่ามันสิขึ้นบ่ขึ้นนะครับก็ลองคอมเมนต์เบิ่งนะครับว่าสิขึ้นบ่ขึ้นนะครับ เอ่ออันนี้
ครับผม
คิดว่าสิขึ้นบ่ขึ้นครับเป็นบั้งไฟขอฝนเฮานะครับผม
ครับ น้องก็เฮ็ดเทียแรกครับพี่น้องครับ
ครับผม
ลองเฮ็ดเทียแรกเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งกันครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับ
ครับผม
เอา
เอาเริ่มไปครับโอเคพี่น้องครับ สั่งครับครับพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เอาหนึ่งสองปล่อยแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม โอ้หมุนติ้วติ้วเลยพี่น้อง ขึ้นต่อครับพี่น้องขึ้นต่อครับ
เห็นครับ
โอ้สุดอีหลีครับพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ครับ
เห็นบ่เห็นบ่
ไปแล้วครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เอ๊ะ เห็นบ่ครับ
แนมซอยกันครับแนมซอยกัน
เห็นบ่ครับผม โอ้ เสียซ้ำครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เมื่อกี้จุดบังเมื่อกี้กะบ่เห็นครับบ่เห็นกับจุดบังไม่ครับผม บังนี่สิเป็นบังของผมนะครับเฮ็ดบั้งไฟทีแรกครับสิขึ้นบ่ขึ้นกะเชิญติดตามรับชมเลยครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ เอา หนึ่งสอง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นต่อได้เสยพี่น้อง เอาขึ้นไปที่นี่เอา เอาขึ้นที่นี่
เอ้ยยังเห็นยังเห็น
เอาตกตกนี่ตกตก
หัวหัวหัว
หัวหัวบ่ลงหัวบ่ได้ลง
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้หัว
เอาลงแล้วครับพี่น้องลงแล้วลงแล้ว
เสียบแน่แล้ว
โอ้ยหามเลย เป๊ะพี่น้องเมื่อกี้กะ จังสีวางเลยครับแต่มันลงหน้าก็เสียหน้ามันลงบ้านก็เสียบ้านครับพี่น้อง
เห็นอยู่พี่น้องบางแรกของชีวิตกันสุดยอดเด้เฮ็ดเทียเดียวขึ้นนี่สุดยอดแล้วพี่น้องครับ
แม่นครับ โอ้ยผิดหวังนี่เลยครับพี่น้องครับผมโอ้ยจักผมสีวางเลยเนาะครับพี่น้อง ผมก็สิบ่มีหยังแล้วครับผมผมก็ขอปิดจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับผมในคลิปต่อไปเลยนะครับขอบคุณครับ